และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพวกผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ มา spoil แฟชั่นที่กำลังจะเข้าให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการอยู่ที่เซิร์ฟ test แล้วก็สายแฟชั่นเนี่ย ก็คงจะอยากรู้ใช่ไหมครับว่า ในเดือน 7 หรือว่า เดือนหน้าในการเดือนกรกฎาเนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็แฟร์เนี่ยถูกใจกันหรือเปล่านะครับ เราก็มาดูกันนะทุกคนสำหรับ แฟชั่นอันแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อ Blessing Poet เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาแล้วเนี่ย ผมก็จะ มารีวิวให้ดูอีกทีนะว่าตรงหรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยครับ เสื้อแฟชั่นที่เข้านะครับ ก็จะเป็นBright Night Sun นะ เป็นชุดแบบว่าค่อนข้างจะเหมือนเทพเลย ตัวเนี่ยมันลอยได้นะครับทุกคนประเด็นหลักคือตัวเนี่ยมันยืนเนี่ยมันลอยได้ครับ นี่ครับ หลากสีหลากสันนะครับ ก็จะลอยแบบนี้ <laughs> สายแฟชั่นเต็มเงินอีกแล้วนะครับ ก็มาดูต่อนะครับ ก็จะมีหมวกด้วยครับ Blessing Flame นะครับ นี่หมวกก็จะเป็นคล้ายๆกับ มงกุฎวาคารี่ในธนาทอสอะไรแบบนี้นะ ก็จะมีหลายสีนะครับ มีแดง มีดำ มีฟ้า แล้วก็มีสีเขียวนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ของผู้หญิงนะครับ เป็น Stellar Headwear นั่นเอง Stellar Flame นะครับ ก็จะเป็นต่างกับของผู้ชายหน่อย ผมว่าของผู้หญิงค่อนข้างสวยนะ แล้วก็มีแบบสีสี่สีเหมือนกันเลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ เห็นชุดชายหญิงไปแล้ว มาดูแฟชั่นที่เป็นในส่วนของวันที่1แฟชั่นเดี๋ยวจะเข้าวันที่ 1 วันที่ 15 แล้วก็วันที่ 20 นั่นเอง 3 ชุด ชุดแรกนะครับ ไปดูก่อน Pyramid Puzzle นะครับ อันแรกเลย INT บวก 3 เจาะเกราะเวท 5 และถ้า INT เกิน 200 ขึ้นไป จะเจาะเกราะเวทอีก 5 เป็น 10 นั่นเองนะครับ และฝากสมุดได้ ATK MATK กันไปเลยนะครับ หมวกพีระมิดครับ ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ค่อยดีมากเท่าไหร่นะสำหรับผมแต่มันน่ารักดีครับ คือมันจะเป็นหมานะครับ แล้วก็จะมีปอลิงพยายามจะไต่ขึ้นไปบนยอดพีระมิดแบบนี้นะ <laughs> ก็น่ารักดีนะครับ แต่ว่าความสามารถ ไม่จ้าบเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ Sound of Eternal Dusk นะครับ ก็เป็นแบบปี่อยู่ด้านหลังนะครับ ความสามารถเป็นยังไงครับ ขออ่านก่อนนะ เมื่อผู้สวมใส่นะครับ รับ damage นะครับ ผู้เล่นเพื่อนๆในระยะ 5 เมตร รวมถึงตัวเราด้วย รวมทั้งหมดเนี่ย 6 คน จะได้รับ All Status บวก 5 เคลื่อนที่เร็ว บวก 15 เป็นเวลา 10 วิ เชี่ย 10 วินี่นานนะครับ แล้วโดน damage แล้ววิ่งเร็วเนี่ย น่าจะมีผลดีในช่วงของ PVP 66 เป็นอย่างมากอ่ะสาย PVE อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่ แต่สาย 66 เนี่ย มันก็ไม่แย่นะ มันทำคอนเทนต์แบบว่าเก็บ Objective ได้ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับ ว่าผู้เล่นในปาร์ตี้เนี่ย จะใช้ได้ cooldown 15 วินั่นเอง ปากปุ๊บ MATK PATK บวกอย่างละ 4 มาถึงปาก Dream Wave Sync นะครับ อันนี้เนี่ยผมจำปากมันได้นะ มันคุ้นมากเลยนะครับ มาดูกันนี่ ปากแบบนี้เลย ปากนี้จะได้ค่า pen ถึง 4 pen ถึง 4 นะครับ และเมื่อโจมตีเป้าหมายจะมีโอกาส 100%เลยที่จะทำสถานะ Stardust C ซึ่ง Stardust C นั้นจะเป็นความสามารถที่จะแช่แข็งเป้าหมายเป็นเวลา 3 วิ เอฟเฟกต์นี้จะมี cooldown 10 วินั่นเอง ปากสาย CC นั่นเองนะครับ ก็สามารถแช่แข็งฝ่ายตรงข้ามได้ ใครที่เป็นเพื่อน สมมติคุณเล่น snipe เนี่ยคุณอยากจะช่วยแช่แข็งฝ่ายตรงข้ามให้เพื่อน ปากอันนี้อาจจะตอบโจทย์ด้วย แล้วก็เก็บสมุดบวก ATK 10 ผมก็ถือว่าความสามารถน่าสนใจทีเดียวนะครับ วันที่ 15 Flower Pistil เป็นส่วนหางนะครับ นี่เป็นรอยได้แบบนี้เลย MATK บวก 3% นะครับ และเมื่อคุณบวก 1 ถึงบวก 6 ทุกๆการตีบวก คุณจะ MATK เพิ่ม 10 แปลว่าบวกครบ 6 Maximum 60 สรุปเบ็ดเสร็จเพิ่ม MATK 3% และเพิ่ม MATK แบบจำหน่ายเดี่ยว 60 นั่นเอง โอ้โห ก็ส่วนหลังดีๆอาจจะไม่ค่อยมี ใครไม่มีหลังปอลลิงใส่เนี่ย และเล่นวิผีเนี่ย ก็อาจจะใช้บริการอันนี้ไปก่อนได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ Shield of Valhalla นะครับ เป็นส่วนตานะครับ ปิดกันอย่างนี้เลย บวกส่วนตาบวกเลือด 8% และกัน stun 10% แต่ด้วยความที่การ์ดออฮีโร่มันกำลังจะมาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะสนใจการ stun กันอยู่ไหม แต่สำหรับผมไม่เลวทีเดียวนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า test จริงๆแล้วเนี่ย เทียบกับ Goblin Lead เนี่ย หน้าตามันจะ หน้ากาก scheme หน้ากากกอบบินเนี่ย อันไหนจะดีกว่ากันนะ เพราะหน้ากากกัน 30% เนี่ยมันเยอะมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมา test กันอีกทีนะครับ แต่ว่าสายเลือดอย่างเช่นพาราเดโวหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะชอบไงเพราะว่าได้มีเลือดมาเยอะนะครับ แต่มาดูอันนี้ต่อครับ Starlight Lullaby นะครับ <laughs> เป็นแบบว่าส่วนปากนะ แล้วก็เป็นดาวกับพระจันทร์อยู่บนหน้าอย่างนี้เลย แล้วมีแบบว่ามีคล้ายๆกับไมโครโฟนอยู่ที่ปากด้วยนะ แต่ว่าถามว่าสวยไหมมันก็ไม่ได้แย่นะ เขาคุมโทนได้อยู่ อันนี้เป็นส่วนปากสายเวทอีกแล้วครับ Magic Damage 4% ลดไร่ 5% และเมื่อคุณบวกถึง 6 จะใช้ SP น้อยลงถึง 5% ฝากสมุด MATK บวก 10 กันไปเลย อันนี้เนี่ย มันเป็น M Dam นะครับ ไม่ได้เหมือน M Pen ของปากเมื่อกี้ แต่ว่ามันลดไล่ 5 ด้วย ก็ ถือว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะดีกว่าในส่วนของหนวด น่าจะดีกว่าในส่วนของหนวดก็ไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่าแต่ปากดีๆมันก็เริ่มเยอะแล้วนะครับเอาเป็นว่าฝากได้สมุดบวก ATK MATK 10 นั่นเองนะครับก็ถือว่าสวยอยู่นะครับต่อมานะครับ Angel Wing Feather นะครับปีกมาแล้วครับปีกแม่งโคตรคล้ายๆกับปีกแจกฟรีแต่ว่ามันมีขนนกสีขาวประกายแสงไหลลงมาด้วยนั่นเองนะครับโดยความสามารถปีกเนี่ยก็ต่างจากเดิมนะครับตอนแรกเนี่ยปีกเนี่ยมันมักจะบวกแค่ Pen บวกแค่ M Pen แต่ว่าปีกอันนี้เนี่ยบวก All Status 1ด้วยแล้วเท่านั้นไม่พอลองอ่านดีๆครับเมื่อสวมใส่นั้นโดนสวมใส่โดยพีทนะฮิวมีโอกาส 15% นะครับ โอกาส 15% ที่จะฮิว2เท่าและถ้าหากว่าใส่อาชีพอื่นเนี่ยก็จะบวกฮิว 5% เท่านั้นเองแปลว่ามันเป็นปีกของพีทเลยก็ว่าได้นะครับ โอ้ my gosh นะครับคือถ้าคุณเล่นพีทเนี่ยแล้วเล่น PVE เนี่ยอาจจะ ฮิวเบิลใช่ไหมครับฮิวเบิลแล้วก็ทำให้แหมผมเขินเลยนะครับฮิวทั้งหมด 110 ถ้าเลเวลแรกนะครับก็ต้องบอกเลยว่า เชี่ยคือเป็นเบิ้ล2เท่าเลยนะครับผมอยาก test มากเลยนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย มีใครรอปีกอันนี้อยู่หรือเปล่าผมเห็นคนพูดถึงอยู่นะแต่ว่าผมเนี่ย จำไม่ได้นะครับว่ามันคือปีกอันนี้แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับปีกฮิว2เท่า 15% เนี่ยผมว่าต้องมีแอบมีคนใส่ใน war บ้างแหละเพราะว่าเวลาคุณ war เนี่ยมันจะมีอันดับเอ้ย top heal top ชุบ top อะไรแบบนี้เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่ากลางพรเนี่ยมันมีหรือเปล่านะครับ มันมีแบบว่าโหเดินช้าเหลือเกินนะขอใส่รองเท้า Moonlight Flower หน่อยอุตส่าห์เปิดได้ทั้งทีแหมมีรองเท้า Moonlight ไม่ใส่เปิดได้ในไลฟ์เลยนะครับผมแบบดีใจมากเดี๋ยวมาดูก่อนซิ Limited Skin ยังไม่มานะครับผมมา spoil ให้ดูก่อนนะครับก็ทีมงานอัปเดตภาพเมื่อกี้ขึ้นมาผมก็รีบ spoil ให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มันมาแล้วมา test ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะครับสำหรับผมก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ